สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมในหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ได้เล่ห์เหลี่ยมนะคะใบแรก มั่นคง รอบคอบ และ ไม่คาดคิดนะคะ เขาคนนี้รู้สึกว่าเขาจะต้องมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ มีความคิดมีอะไรบางอย่าง ในเรื่องของความรักที่จะต้องพยายามแสดงออกให้มั่นคง หรือว่าเขาเองต้องคิดให้รอบคอบที่สุดนะคะ เขาอะมั่นคงกับคุณนะเขาอะรักคุณแน่ๆนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด แล้วคุณก็เป็นคนที่มั่นคงในความรักด้วย สิ่งที่เขานะคะ กำลังพยายามทำคือกำลังคิดวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์อย่างรอบคอบนะคะ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้เห็นนะคะ การเอ่อ take action การแสดงออก การทำอะไรบางอย่างนะคะ แบบที่คุณคาดไม่คิด คาดไม่ถึงนะคะ เขาคิดมาแล้ว เขาคำนวณมาแล้วนะคะ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความรักมั่นคงให้คุณมากๆนะคะ แต่เป็นคนที่ฉลาดแล้วดูเจ้าเล่ห์หน่อย นะคะถ้าเขาแสดงออกอะไรนะคะ แสดงว่าเขาคิดมาอย่างรอบคอบแล้ว โดยที่คุณคาดไม่ไม่ถึงเลยล่ะว่าเขาจะทำแบบนี้ บางคนอาจจะมีการวางแผนวางแผนการมาหา มีการส่งของขวัญให้ หรือวางแผนทริปเที่ยวนะคะ เอ่อ หรืออะไรก็ตามนะคะ ซึ่งเขาคิดมาดีแล้วล่ะ อย่างรอบคอบแล้ว ทำอย่างมีสติแล้วนะคะ คนคนนี้ รักและมั่นคงกับคุณมากๆเลยนะคะ เลขที่เห็นจะมี ห้าสิบเอ็ด หกสิบเก้า หกสิบแปด แล้วก็ ยี่สิบแปด นะคะ ก็อาจจะอยู่ในช่วงประมาณ สาม เดือนนะคะ ยี่สิบแปด วันถึง สาม เดือนนี้ คุณอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากเขานะ ค่ะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากให้ทำคลิปแบบนี้นะคะ คลิปว่าเออเนี่ย ตอนนี้เขากำลังคิดและคิดเออยังไงกับคุณ หรือรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เก้าสิบเก้า บาท ทักส่วนตัวได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อน ขอให้คุณสมหวังมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย